สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็ หายกันแป๊บนึงครับพอดีเป็นนั่งคำนวณศาสตร์มืดอยู่นะครับพยายามอยากให้เข้านะครับในวันนี้อยากให้เข้าจริงๆนะครับก็ เมื่อก่อนก็หลุดไปนะครับผม ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นจากเจ็ดเป็นหนึ่งโอ้โหก็เข้าเป็นแบบสามตัวแหละศูนย์หนึ่งสองเลยนะครับ อ่าก็เสียดายนะครับเสียดายงวดก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าอืมหนึ่งค่อนข้างมาแรงนะครับเจ็ดค่อนข้างจะ มายากเหมือนกันในช่วงช่วงหลังๆช่วงหลังๆนะครับผมอ่ะ เรามาดูศาสตร์มืดในงวดนี้เลยกันเลยแล้วกันนะครับพอดีเพิ่งคำนวณเสร็จแบบ ทวนหลายรอบนะครับแล้วก็แล้วก็อ่าพอเสร็จเราก็รีบรีบทำคลิปลงให้เลยนะครับผมเพื่อจะได้ซื้อให้ทันก่อนเหมือนเดิมนะครับก็คือพยายามจะทำให้เสร็จก่อนที่หวย จะเริ่มซื้อขายนะครับหรือว่า ทำให้ทันนะครับให้ทันในการซื้อขายจะได้ ได้ราคาดีได้ราคาเต็มป่านนั้นนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันนะครับ สูตรของศาสตร์มืดนะครับก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับก็จะใช้เลขที่ มีความน่าจะออกมากที่สุดมาเนาะเราเรียงลำดับเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วเราก็เอามาจับไปเลขสามตัวนะครับ ซึ่งก็เข้าสองตัวอยู่เรื่อยๆนะครับสามตัวนั้นก็เฉียวไปเฉียวมาอยู่นะครับผมใน ในที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยหลุด เกินงวดนะอ่าโอเคงวดนี้อืมคิดว่าอย่างน้อยสองตัวน่าจะเข้านะน่าจะเข้าสองตัวนะครับถ้าใจมีเองนะน่าจะเข้าสองตัวนะอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ได้เลขอะไรนะครับ สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งอ่า ได้เลขหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่งนะครับในสูตรนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ เอ่อเลขหนึ่งแต่ว่าตัวรองตัวรองเป็นเป็นเจ็ดนะครับแต่ว่า โดยตัวหลักนะครับมันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวรองเป็นเจ็ดนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งของศาสตร์มืดนะครับผม โดยตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยอ๋อตำแหน่งเนี่ยมันน่าจะอยู่ในหลักสิบนะฮะตำแหน่งนี้น่าอยู่หลักสิบไม่น่าไม่น่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้มายากมาก แล้วหลักร้อยก็โอกาสน่าจะน้อยเท่าไหร่ ตัวโดยตัวสูตรน่าจะเป็นหนึ่งนะครับตัวหนึ่งหนึ่งน่าจะมาอยู่หลักสิบนะครับผมอ่ะแล้วก็สูตรสองนะครับสูตรสองนี่ให้เป็นเอ่อ เอ่อได้เป็นตัว หกนะครับหกแต่ตัวรองของหกเป็นเก้านะครับอ่าอันนี้มันอธิบายตัวรองไว้ก่อนนะครับ อ่างวดก่อนตัวรองจากเจ็ดเป็นหนึ่งเหมือนกันเพราะให้แบบนี้ก็อ่ะระบายอธิบายเต็มๆแล้วกันนะตัวรองไปด้วยแล้วกันนะครับงวดนี้อ่า เป็นหกนะครับแต่ตัวรองอ่ะจริงมันเป็นเก้านะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวไม่เอ่อหกไม่น่าจะอยู่ในหลักร้อยนะครับแล้วก็แล้วก็หลักสิบไปแล้วไม่น่าจะเป็นหลักสิบน่าจะไปอยู่ในหลักหน่วยนะครับผมอ่า ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายสูตรสามเนี่ยสูตรสามได้สองนะครับสามได้สองนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออยู่หน่วยหลักเดียวนะครับที่ไม่ใช่อยู่ได้นะครับก็เป็นสอง หนึ่งแล้วก็หกนะครับผมอ่ะ อ๋ออ๋อนี่ไม่ใช่นะครับผมใช่นะอ่ะแล้วนี้นะครับก็เป็นสอง หนึ่งแล้วก็ หกนะครับผมนะศาสตร์มืดวันนี้นะครับเลขสามตัวก็จะเป็นสองหนึ่งหกนะครับแต่อย่างที่ว่านะครับก็คือตัวเนี้ย ตัวตัวรองเป็นเจ็ดนะตอนนี้ตัวรองเป็นเก้านะครับผม โอกาส เป็นไปทางอื่นได้ไหมนะครับถ้าถ้าเป็นทางอื่นเนี่ยมันจะเป็นเอ่ออันนี้ขออธิบายแบบ อ่า อธิบายแบบตรงๆเลยนะครับเพราะว่าเอาแบบไม่ตัดนะแบบไม่ตัดนะครับถ้าแบบไม่ตัดเนี่ยมันจะเป็นตัว นี้นะครับแต่เขียนไว้ให้ก่อนละกันนะครับผม เจ็ดหกแล้วก็เป็น หนึ่งเก้า เอง อันนี้ตัวรองมาแล้วกันนะครับตัวรองมา พูดคร่าวๆเผื่อใครจะกันเอาไว้เฉยนะเผื่อใครจะกันไว้เฉยแค่นี้นะครับผมก็แต่ตัวหลักจริงๆที่คำนวณจริงๆเขาค่อนข้างมั่นใจเป็นสองหนึ่งหกนะสองหนึ่งหกนะครับผมแต่สองอันเนี้ยเอาไว้เอาไว้ลองกันไว้นิดๆละกันนะครับกันไว้นิดๆละกันนะครับเผื่อเผื่อมันจะแบบออกอันลองอีกเหมือน เหมือนงวดก่อนนะครับงวดก่อนนะครับก็เผื่อไว้ก่อนละกันนะครับ หนึ่งเก้าออกไปแล้วจะออกอีกได้ไหมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเจ็ดหก เจ็ดหก หกเจ็ดก็เคยออกอยู่นะช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวหลักก็คือสอง สองหนึ่งหกนะมีค่อนข้างมั่นใจว่าน่าเป็นน่าเป็นน่าจะมีหนึ่งหกอ่ะอ่าหนึ่งหกหกหนึ่งอ่ะ ตัวท้าย น่าจะได้น่าจะได้นะครับผมอ่ะ เรามาเขียนเป็นเอ่อศาสตร์มืดเหมือนเดิมก่อนละกันนะครับเดี๋ยวนะครับอ่า นี่ก็คือศาสตร์มืดนะครับผมอ่าตามนี้นะครับอ่าเขียนให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม อ่าช่องสีชมพูนะครับผมช่อง สีชมพูแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบโพยไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับผมว่างวดก่อนก็คือศาสตร์มืดหลุดนะครับแล้วก็ อืมแต่นี้ก็คิดว่าน่าจะขับมาเข้าได้นะในงวดนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักงวดแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามศาสตร์มืดดูนะครับผมเป็นแนวทางแล้วกันแต่ว่าแบบ เบาๆไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอ่าสองหนึ่งหกนะครับ ตัว รองมีสองเจ็ดหกกับเอ่อสองหนึ่งเก้านะครับเอาแบบขอเต็มๆแล้วกันนะแต่ตัวหลักคือตัวนี้นะครับวิ่ง เอ่อ วิ่งเนี่ยค่อนข้างจะ อืมด้วยความที่ สองมันไม่มันไม่มันไม่ขยับนะมีคิดว่าน่าเป็นสองนะฮะสองนะน่าจะมานะครับผม แต่จริงๆมีก็ค่อนข้างมั่นใจหกนะแต่ว่าหกเนี่ยมันดิ้นเป็นเก้าได้มันก็เลยแบบ อ่า อ่าล่างล่างนี่ควรเป็น สามเจ็ดนะครับล่างควรเป็นสามเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวสรุปภาพรวมประมาณนี้เดี๋ยวนะครับ อ่าอยากเขียนให้มันเหมือนเหมือนเหมือนเดิมก็ก่อนก่อนนะกันนะครับผม อืม นี่ศาสตร์มืดนะครับอันนี้ล่างกันไว้นะครับผมตัวหลักนี่นะครับวิ่งมันวิ่งสองนะครับผม ศาสตร์มืดนะครับผม ออกอะไรอย่ามาดูกันนะครับผมอันนี้ก็คือ ศาสตร์มืดนะครับภาพรวมของศาสตร์มืดในงวด หนึ่งมิถุนายนนะครับหกห้านะครับ ตัวศาสตร์มืดแอดมินค่อนข้างจะอืม สองตัวอ้าวไม่ได้เขียนสองตัวสองตัวเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วกันนะครับเลขสองตัวนะครับ สองตัวเป็นหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกนะ สองตัวค่อนข้างมั่นใจเป็นที่หนึ่ง หนึ่งหกเน้นหนึ่งหกนะครับแต่วิ่งอ่ะเป็นวิ่งสองแล้วกันนะครับเพราะว่าสองมันไม่ขยับหมายว่ามันมันคงที่อ่ะมันไม่ขยับนะ ทำให้แบบอ่า แต่ตัวที่มีมั่นใจจริงๆก็คือหนึ่งหกแต่ว่าไม่เขียนตัวรองไว้เพราะว่าเผื่อเผื่อมันงวดก่อนนะครับที่มันแบบมันออกขยับเป็นตัวรองนะครับตัวตัวที่มันดิ้นได้อะดิ้นได้นะอันนี้คือว่าคือถ้ามันดิ้นได้มันน่าจะเป็นหกอะดิ้นเป็นเก้านะครับเจ็ดอะดิ้นเป็นหนึ่งนะในในงวดหนึ่งอะดิ้นเป็นเจ็ดนะ น่าจะประมาณนี้นะครับพยายามพยายาม กรุ๊ปให้มันแบบ คลุมของศาสตร์มืดแล้วนะครับอันนี้ก็คือศาสตร์มืดในงวดที่หนึ่งมิถุนายนนะครับในงวดนี้นะครับอืม ล่างล่างค่อนข้าง อ่าคือ คือเจ็ดจะมาจะมาก็ ก็หลายรอบนะแต่ว่าก็แบบอืมมายากเหลือเกินนะครับในช่วงนี้นะฮะ แต่ควรจะมาแล้วนะเจ็ดนะมันก็เจ็ดนะน่าจะมาล่างก่อนนะเจ็ดน่าจะมาล่างแล้วน่าจะมาคู่กับสามเลยนะมันเป็นสามเจ็ดเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ สับสามมืดนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับของนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับก็ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อขอให้รวยๆทุกท่านนะครับขอให้สามารถถูกในงวดนี้ก็ได้ถูกด้วยทุกเลือกติดได้ถูกด้วยทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม